สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
จากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ปริศนาคำพูด แต่ชัดใครอุ้ม ฟังวลีกับประโยคที่พูดออกมา นั่นไม่ใช่ความลับอะไร ขอแค่จบป .4 ถึงป .7 ก็เดาออก ส่วนคนจบม .3 มศ 3 ม .6 ปริญญาตรี โทเอก ทนาย ตำรวจ ย่อมรู้ชัดในคำพูด แต่ก็ทำเป็นแกล้ง เพราะผลประโยชน์ต่างตอบแทน ถึงจุกอกพูดไม่ออก กระทำเรื่องตรงกันข้ามกับความจริง ยิ่งอัยการผู้พิพากษาฟังแล้วอมยิ้ม นี่มันจับแพะชัดๆ ฟังดูเถอะ มันจะมาเอาลูกกู มันเอาลูกกูไปแล้ว เสียงโทรศัพท์ ลูกหายเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า เหมือนคิดดีป่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า และหลับให้สบายนะลูก 12 พฤษภาคม 63 แทนเงินกู้ อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ตั้งใจจะทำให้เรื่องบานปลายเป็นข่าวใหญ่ ตำรวจสั่งให้พูด น้าขอโทษ คนของคุณอยู่ที่ไหน ความหมายกว้างมาก ความจริงที่พูดไม่ได้ ถ้ายังไม่หยุด พูดจะแฉนะ อยู่นิ่งๆ ไม่งั้นจะได้ดิ้นกันทั้งฝูง คำพูดใครบ้างก็นึกเอาเอง ดิ้นกันทั้งฝูง ฝูงคือคนที่บ้านใกล้กัน คำพูดเหล่านี้ไม่เกี่ยวกับลุงพล คนบ้านไกล ลุงแค่แพะเท่านั้น สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อภิโถชีวิตชัยพล นอกจากมีทนายดีแล้ว ที่ดีที่สุดในชีวิตคือมียายแตนแสนดี ที่เหลือชัยพลมี FC ที่บางทีก็ดี บางทีก็ว่ารักชัยพลนักหนา ก็หาแต่เรื่องให้ บางคนบอกมีคลิปดี มีนิทานดี ช่วยชัยพลได้ แต่ไม่ให้ใคร ขอเก็บไว้เล่าอวดเฉยๆ ฮ่าฮ่า บางคนบอกรักชัยพล แต่ด่ายายแตนลับหลัง ถามจริงๆ มึงรักชัยพลยังไงถึงด่ายายแตน ไม่รู้หรือว่าแสนดีที่สุดแล้วสำหรับชัยพล ไม่มีใครเกินยายแตน ชีวิตชัยพล มีบางคนทำมาหากินบนหลัง บนความทุกข์ของชัยพล ชีวิตชัยพล มีไอ้หมาหนังกลับคอยหาเรื่อง ก็หนักพอแล้ว แต่ยังไม่สาหัสเท่าพวกที่อวดรักชัยพล แต่ทำร้ายชัยพลด้วยการเล่านิทาน นิทานจังเวนถ้วยตะไล ที่ อ้างว่าชัยพลได้ แต่ไม่ช่วย แล้วมึงน่ะจะอ้างทำถ้วยอะไรวะ ถามจริงๆ ชีวิตชัยพลจับมือยายแตนไว้แน่นๆ จับแล้วเดินกันไปสองคนนะชัยพล อีฉันให้ชัยพลได้แต่ความยุติธรรม แต่ความรักและความเชื่อมั่นยายแตนเท่านั้นให้ชัยพลได้ เชื่ออีฉัน ไม่ได้ขายกำไลพญานาค ไม่มีโปรโมชั่น ไม่ได้เชื่อถือเครื่องรางของขลังใดๆ แต่อีฉันมีแค่ใจ ที่รักความยุติธรรม อีฉันถึงเขียน ถึงชีวิตชัยพล เพราะชีวิตชัยพล คือชีวิตยายแตน ยายแตนของอีฉัน จากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สุวัฒน์จับลุงแล้วไม่จบคือตราบาปหลังจากลุงพลถูกจับ 2 มิถุนายน 64 ผมตัดสินใจนำประกาศของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมุกดาหารมาลงในโพสต์ เมื่อ 7 มิถุนายนซึ่ง ระบุว่าน้องหายเวลา 7:30 น.ถึง 9 น.ทำให้ประกาศนี้กระจายออกไปอย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่วัน เสียงต่อว่าลุงจากบุคคลมีชื่อเสียงต่างๆเงียบหายไปทั้งหมด รวมทั้งทีวีทุกช่องก็เงียบ ยกเว้น FC ฝ่ายตรงข้ามบางคน ตีลุงบ้าง เป็นกระสายยา นอกจากนั้น FC ลุง ยังช่วยค้นหาคลิปช่วงเวลาน้องหายมาลงอีกมากมาย ประกาศนี้เป็นหลักฐานที่ดิ้นไม่ได้ การที่ข่าวทีวีก่อนหน้านี้เปลี่ยนเวลาน้องหายหลายหนหลายช่วง เพื่อให้ลงตัวล็อกเวลาลุง มาอุ้มน้อง พลอยเป็นหมันทั้งหมดส่วนพยานที่เตรียมกันไว้หลายคนถึงกับสะอึก หนาวร้อนพาน จะเป็นไข้กลายเป็นพยานเท็จติดคุกหรือนี่ทำยังไงกันดีเมื่อด่านแรกไม่ผ่านเพราะลุงอยู่ที่สวนยางกับป้าแตน แม่น้องตายาย ตามอก ป้าถอนรวม7คนถึงเวลา 9:20 น.ห่างบ้านน้องเกิน2 กิโลเมตร น้องหายจึงไม่เกี่ยวกับลุงดังนั้นด่าน2 ถึง 3จึงไม่มี ส่วนเส้นผม3เส้น และหลายเส้นในรถ จึงไม่ใช่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จะมาจับลุง ขอให้นึกถึงคดีจับแพะ4คนในคดีเชอรี่แอน เมื่อ35ปีก่อน ถึงเวลานี้ตำรวจเขียนสำนวนเชื่อมโยงไม่ได้ใครในเมืองไทยก็เขียนไม่ได้ เว้นแต่ลุงหายตัวมาอุ้มน้องคงถึงเวลาที่สุวัฒน์ต้องสั่งไม่ฟ้องลุงเพราะ สำนวนอ่อน ในตัวยื่นให้อัยการซึ่งท่านคงไม่ยื่นฟ้องศาลแล้วค่อย มาจับคนร้ายตัวจริงหลายคนที่เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วเอวังหลายคนคงถึง10คน สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับมือปราบก้านมะยม ไม่ถึกใจสิ่งนี้ บิ๊กโจ๊กได้กลับบิ๊กต้อยก็ต้องได้กลับสตช.เช่นกันแพ็คคู่เคยโดนด้วยกันเมื่อบิ๊กโจ๊กพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานได้กลับมาสตช.แล้วบิ๊กต้อยพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาก็ต้องกลับมาด้วยศาลปกครองกลางมีคำสั่งคุ้มครองจากที่ถูกสำรองราชการให้กลับไปสตช.เป็นรองผบ.ตร.เตรียมรายงานตัวเข้าสตช.พรุ่งนี้เลยเครดิตจากสยามรัฐ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าเป็นข่าวดีค่ะแอดถัดมานะครับบอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถัดมานะครับบอกว่า ชอบทั้งสองคนค่ะดีใจที่ท่านกลับมา ชอบผลงานท่านมากๆสมกับการรอคอยถัดมานะครับบอกว่ามือปราบก้านมะยมทำไมไม่ค่อยถูกชะตากับตำรวจน้ำดีและกับคนดีๆชอบคบคนพาลถัดมานะครับบอกว่ามือปราบก้านมะยม คงต้องเรียกขวัญ ขวัญเอ้ยขวัญมาข้าจะไปกกอกถัดมานะครับบอกว่าสุดยอดค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านที่กลับมาทำงานอีกครั้งถัดมานะครับบอกว่าถึงคราวโดนเอาคืน กันแบบแพ็คคู่แล้วล่ะครับท่าน ยินดีกับ นายตำรวจน้ำดีทั้งสองท่านครับถัดมานะครับบอกว่าเยี่ยมมากค่ะอยากเห็นการจัดการระเบียบมือปราบก้านมะยมค่ะถัดมานะครับบอกว่า สุดยอดค่ะรักสุดๆทั้งสองท่านตลอดมา ถัดมานะครับบอกว่า น่าสงสารเขานะถัดมานะครับบอกว่า สุดยอดเลยค่ะคราวนี้แหละ โหนกับจุดๆๆน่ะก็โดนแน่ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้น่ะหัวเหม่งคงร้อนหนาวๆ ถัดมานะครับบอกว่าแล้วยังไงล่ะคะทีนี้พี่อจุดจะอยู่ยังไงถัดมานะครับบอกว่า นกลืมแล้วแต่แล้วไม่ลืมนกนะ มีคนไข้จับสั่นกันบ้างแหละถัดมานะครับบอกว่า เห็นไหมอาทิตย์ที่แล้วน่ะแม่ครูบอกว่าท่านผู้นี้จะกลับมา ว่าอังคารที่แล้วในที่สุดน่ะท่านก็ได้กลับมาท่านผู้นี้ประชาชนเรียกร้องให้กลับมาและท่านมีแบ็คดีสาธุสาธุยินดีด้วยกับท่านทั้งสองเราประชาชนคนไทยจะได้รับความยุติธรรมแน่นอน